เบื้องต้นเราเห็นธรรมะเห็นคนนั้นพูดธรรมะ นะเห็นคนนั้นเทศน์เห็นคนนั้นบอกใจมันก็จะ ไม่สามารถรองรับได้มันจะต้าน การที่เราสามารถเปิดใจในการศึกษาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตสำนึกของเราเนี่ยมันเริ่มตื่นรู้ขึ้นมานะมันมองหาบางสิ่งบางอย่าง ที่ละเอียดกว่าปกติ โดยปกติคนไม่ค่อยฟังใคร นะโดยปกติด้วยความเป็นคนเนี่ยมันจะเชื่อตัวเองอย่างเดียว นะพอเราเชื่อตัวเองแล้วธรรมะที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังมันก็จะต้านไม่สามารถ เรียนรู้ได้นะ เพราะมันถูกครอบงำด้วยความลำเอียง นะ การศึกษาก็คือการเรียนรู้ นะการเรียนรู้ด้วยใจที่เป็นกลางที่ปราศจากอคติ นะไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลา นะสามารถทนอยู่ในการเรียนรู้ได้ มันเป็นความทนต่อการตั้งมั่นเฝ้าสังเกตดู นะความรู้มันก็ทำให้เราหายสงสัยขึ้นไป นะ เมื่อใจเรามีสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง สิ่งไหนที่เราได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วมันจะกระจ่างชัดขึ้น สิ่งที่เราเคยสงสัยมันจะคลี่คลายไปได้ นะความลังเลสงสัย ที่มันเคยมีมามันสามารถปรับให้ตรงต่อความเป็นจริงได้ นะแล้วก็จิตย่อมสงบระงับ ผ่องใสอยู่ นะ